สวัสดีค่ะ Erk นะคะวันนี้ Erk ก็มี Beauty Tips นะคะมาฝากทุกคนอีกแล้วที่อยากจะผิวสวยในราคาไม่ถึง สิบ บาท มันก็คือเบกกิ้งโซดานั่นเองนะคะ คือหลายๆคนเนี่ยเฟ้นหาในเรื่องของสครับที่นำมาขัดผิว บางคนก็ซื้อแพงมากเลยรู้สึกว่าไม่ happy แต่ Erk เนี่ยชอบในเรื่องของเบกกิ้งโซดามากเพราะเม็ดมันจะละเอียดมากๆ นอกจากในเรื่องของการสครับผิวให้เนียนนุ่มแล้วเนี่ยเรายังนำมาสครับปากได้ด้วย แล้วก็สครับหน้าได้ด้วยเรียกว่าเป็นการสครับที่ all in one มากๆ แล้วก็ไม่แพ้ด้วยนะคะ เราจะมาโชว์วิธีการสครับปากกับสครับผิวให้ดูกันมาดูกันใกล้ๆเลยค่ะ สมมติเวลาอาบน้ำเราก็จะเทอ่าเท พวกเจลอาบน้ำมาก่อนอย่างนี้นะแล้วก็นี่ประมาณนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะเราก็ใส่น้ำลงไปหน่อยทำให้เกิดฟอง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลูบไล้ตามผิวนะคะ เราจะรู้สึกเลยว่าเบกกิ้งโซดาให้ความอ่อนโยน เม็ดมันละเอียดมากๆ หลังจากที่เราล้างออกแล้วเราจะรู้สึกเลยว่าผิวของเราทั้งเนียนนุ่มน่าสัมผัส อันนี้เนี่ยยังสามารถใช้เคล็ดลับนี้ได้กับเจลล้างหน้าของเราอีกด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับสครับริมฝีปากนะคะ ง่ายมากสำหรับคนที่ฝีปากแตกแล้วก็อยากได้สครับริมฝีปากเพราะปกติในท้องตลาดอะไรหลายแบรนด์ก็จะขายโอ้ยหลายร้อยมากนี่ไม่ต้องค่ะ มาใช้เบกกิ้งโซดาได้ แล้วก็ใช้กับพวกวัสลีนก็ได้นะคะ หรือจะเป็นแบบว่าลิปบาล์มของเราลิปบาล์มก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ เราก็จะมีการอ่ะตักลิปบาล์มออกมาก่อนประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็อาจจะเอามาผสมกับเบกกิ้งโซดานิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็คนให้มันเข้ากันประมาณนี้ แล้วก็ค่อยๆลูบไปที่ปากเรา ถูวนได้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วก็แค่ซับออกค่ะ เซลล์ที่ตายแล้วเนี่ยก็ค่อยๆหลุดออก ลอกออกไปเลย เราก็จะทำให้ริมฝีปากดูสดใสขึ้นนะคะ ค่ะหลังจากที่เราขัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็อาจจะลงลิปกลอสหรือว่าลิปบาล์มต่อได้เลยนะคะ หรือว่าเราอาจจะไปทาลิปสติกได้สวยมากยิ่งขึ้นด้วยและอย่างหนึ่งคือ นอกจากเบกกิ้งโซดาเนี่ยสามารถสครับผิวสครับหน้าสครับตัวเราได้แล้วเนี่ยยังสามารถช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดฟันนะคะ เราลองนำเบกกิ้งโซดาเนี่ยมาผสมกับยาสีฟันเรา แล้วนำมาแปรงจะรู้เลยว่าฟันสะอาดมากขึ้น ยังไงก็ลองนำทิปนี้นะคะ ไปใช้กันดูวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ